เป็นหมื่นพูหมื่น ดับห้าหมื่นพูไปคักมันเลย
จัดการมัน
โอ้ยอีอะไรก็เคยแล้วกูจะที่หมูไว้หาน้องปลานั้น
บ่แจ้งช้ำโทรศัพท์ซ้ำ
โอ้จัดการมันอุ้ยอ่ะเอ็ดเนี่ย
แหมมันก็สองนิ้วคือกัน
ดินไฟก็อาจารย์เนาะ
เป็นบ้าพ่อก็ตอง
อาจารย์เป็นใคร
ไปโอ้ยจะตาย ไม่อยาก ตะกี้หันเลาะไปเลาะมาบัดพันแหละบัดทองบัดทองและบัดห้า
อย่าบ้านโทรศัพท์ได้ เอาลูกชุดนี่
เพิ่นหมดแสนปลายบ่อาจารย์เอ้ย
พ่อของอินตองเป็นบ้า
เขาเนี่ยได้คอยเอาน้ำเขาเช้าพัน
เมื่อชื่อว่าไว้ถ่ายเอาไปอยู่
หกเจ็ดคน
ต้มเหล้าเนาะ
ได้
อัดวิดีโออีตองไม่อัด
เขา เอาหาพันเทื่อละห้าพันห้าพัน
พ่ออีตองเป็นบ้า
นี่แหละแม่ปึ๊ด
แล้ว เขาให้กัน
แอบ
อันนี้ก็ขี้ให้ก็ยังจะเข้ากล้องเนาะ เฮ้ย นาย
เป็นบ้าเอาเลย มันไม่ใช่เรื่อง
ไอ้
จบกับภาพช่วยๆนะ
เดี๋ยวต้องขึ้นมาดีกว่าเงยนะ
ใช้แทนเด้อคนคอยสิกินเด้อ
เงยหน้าขึ้นก็
เออแต่จะไปท่าไปละมาด
กว่า
กินลูกตูมันจะดังกันละอาย
ไร้สาระ
เป็ดไก่ก็ได้เนาะ
ทำนี้แล้ว ทำจานน้ำต่อไปอีก
โอ้ยฉันเชื่อกับตัวเองตายแล้ว
มีดังไข่ นักยุ่ง